วันนี้มีข่าวร้ายมาบอกทุกๆคนนะครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed 7 วัน 20 เมกะบิตเนี่ยไม่สามารถสมัครได้แล้วนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ หลังจากที่ทุกๆคนนะครับใช้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว 20 เมกะบิตในราคา 30 บาท ใช้ได้นาน 7 วันเนี่ยมาสักระยะหนึ่งครับก็อุ้ย หลายเดือนอยู่นะ หลายเดือนอยู่นะครับตั้งแต่ทำคลิปไปก็ มีผู้สนใจค่อนข้างจะเยอะแยะเลยนะครับแต่ปัจจุบันทาง True ก็ได้ถอดโปรนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับแต่ มันอาจจะมีวิธีใหม่ๆที่ซ่อนอยู่อีกรูปแบบหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะ ค้นหาวิธีใหม่ๆมาให้ทุกคนได้สมัครใช้งานกันก็แล้วกันนะครับนะตอนนี้ก็ถูกถอดออกไปแล้วนะครับไม่สามารถสมัครได้เดี๋ยวรอวิธีใหม่ๆจากผมก็แล้วกันนะครับตอนนี้ให้ทุกๆคนนะครับที่ อยากจะใช้งานแบบ7วันเนี่ยแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed นะครับให้ไปใช้ตัว6เมกะบิตแทนครับ6เมกะบิต7วันในราคา26 บาทนะ26 บาทที่เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับก็ ตัวนี้นะครับก็เผื่อใครเข้ามาดูใหม่ๆก็แล้วกันนะให้สมัครแพ็กเกจ100 เมกะไบต์ก่อนนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed ด้วยการกดรหัสนี้นะครับดอกจัน900ดอกจัน3301สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะได้ SMS หน้าตาแบบนี้นะครับเน็ต100เมกะไบต์ราคา9บาทพอสมัครไปแล้วนะทุกคนให้สมัครตรงนี้ต่อได้เลยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน8788สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับทุกคนมีเวลาประมาณไม่ถึง10นาทีนะครับก็คือว่าสมัครตัวแรกก่อน9บาท9บาทนะครับแล้วก็มาสมัครตัวนี้ตัวนี้จะมีราคา26บาท จุด75 สตางค์นะครับหรือตีไป27บาทเลยนะตีไปเลยนะครับ27บาทตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะใช้ไปก่อนครับเพราะว่า20เมกเนี่ยถูกถอดออกไปแล้วนะเรียบร้อยใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็ให้มาใช้ตัวนี้แทนไปก่อนนะถ้าใครที่ต้องการความไม่อั้นนะครับแล้วก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะจ่ายแค่ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะคูณให้ดูนะ 36.38 บาทครับหรือตีไปอาทิตย์ละ37บาทนะทุกคน ก็ อาทิตย์ละ36บาทครับใช้ไปก่อนชั่วคราวแพงขึ้นมานิดนึงได้ความเร็ว6เมกนะหรือใครไม่อยากจะเสียเงินตรงนี้นะครับ9บาทก็ให้ไปเอาเน็ต เน็ตที่ True ID ครับที่มันเป็น320อ่ะต่อ1วันน่ะ320 เมกะไบต์ต่อ1วันนะครับตัวนั้นก็สามารถที่จะเอามาเชื่อมโยงกับแพ็กเกจโปรตัวนี้ได้ครับ6เมกราคา26บาทนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยจ่ายแค่อาทิตย์ละ26บาทเท่านั้นนะถ้าไปใช้True ID นะครับใช้ True Point ใช้ True Point แลกเป็นอินเทอร์เน็ตมานะครับแล้วก็ มาสมัครโปรนี้อีกทอดหนึ่งนั่นเองแต่อย่างไรก็ดีครับอาจจะไม่ได้กันทุกเบอร์ทุกซิมนะครับอาจจะไม่ได้กันทุกเบอร์ทุกซิมนะวิธีแรกที่เสียเงิน9บาทเนี่ยอันนี้ได้แน่นอนนะครับ <laughs> ได้แน่นอน20เมกะบิตเนี่ยนะตอนนี้สมัครไม่ได้แล้วนะครับถูกถอดออกไปแล้วรอ ตัวใหม่ๆนะครับรอวิธีใหม่ๆนั่นเองอย่าลืมนะครับ ถ้าใครต้องการอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดเนี่ยก็ใช้ตัว6เมกไปก่อนนะครับโอ้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะรีบมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีจ้าบ๊ายบายกิ๊ว